ก็รดน้ำพญายอ ทั้งที่ปลูกใหม่และของเดิม แล้วก็หญ้าแฝก <laughs> ว่าเขาไปนั่นนะนะ เดินสำรวจดูทุลงทุเรียนอะไรด้วยก็โอเคครับ น้ำท่าก็ อุดมสมบูรณ์ดีตามแบบฉบับของการให้น้ำของเรา นี่ฮะจะแจ๋วเลยนะพญายอก็จะแจ๋วเลยนะเนี่ยถึงได้ว่าว่าอืมเดี๋ยวก็ อีกช็อตหนึ่งอาทิตย์หน้าก็ได้อาจจะชวน แม่บ้านหรือลูกลงมาไดกระถินนี่ต้องตัดตอนเนี้ย อาจจะยอมตัดเลยจะมีตอก็ตัดตอ ต้นก็ตัดต้นเพราะว่ามันเริ่มจะแซงหน้าพญายอขึ้นมาละดูนะฮะ อืมนี่ ทุเรียนก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำน้ำอิ่มเอิบดีอืมอิ่มเอิบดี เห็นไหมฮะทุเรียนไอ้ไอ้กระถินเริ่มแซงละ เนี่ยต้องมาล้มที่ตอมเลยเอาจอบดีกว่า จอบฟันทิ้งฟันทิ้งเอาจอบคมๆเลยฟัน จับจับออกเป็นต้นมันต้นยังไม่ใหญ่ฮะต้นเล็กๆอยู่แม่ก็เครื่องตัดหญ้าเดินเลย เร่งใส่เร่งใส่ อืม หัวโป้งนี่ยังไหวอยู่ฮะเครื่องตัดหญ้าไหวอยู่ ใหญ่กว่านั้นก็ไม่ค่อยไหวละกระเด็นกระดอน <laughs> ก็โอเคนะฮะก็น้ำก็ชุ่มฉ่ำก็ผลผลิตก็แตกดี แต่อย่างที่ผมว่านะฮะต้องเตรียมกระบวนการนิดหน่อยว่าขึ้นมาสูงประมาณระดับห้าสิบเซนหกสิบเซนนี่ต้องเตรียมเริ่มจะตัดละ เนี่ยอย่างเงี้ยใกล้เคียงแล้วนะฮะเนี่ยผมว่า กำลังสวยนะฮะยอดสวยต้นสวยด้วยเนี่ยดูดิฮะเนี่ยผมผมจะเข้าดูใกล้ๆให้ เนี่ยแค่เอากระถินออกเห็นไหมเนี่ยใบเอ้ยต้นเอ้ยกำลังสวยนะนี่ประมาณนัก สามสิบเซนได้เนี่ยฮะเนี่ยต้นมัน ห้าสิบเซนกำลังดีตัดเป็นยอดมาเลย ล้างก็ง่ายอะไรก็ง่ายนะผมว่านะ เก็บใบก็ง่ายสะอาดล้างง่าย แต่ที่สำคัญคือ น้ำเรามันไม่สะอาดอย่างที่ว่าต้องไปหาน้ำล้างให้ดีแต่น้ำที่รดไว้นี่แหละก็สำคัญนะฮะ รดราดไว้เนี่ยสำคัญเหมือนกันจริงต้องปลูกในที่น้ำสะอาดเลยนะพวกเนี้ย จะได้ตัดปัญหาพวกนี้ไปไงฮะ ก็เดี๋ยวก็ต้องปล่อยน้ำให้ไอ้นี่มั่งละมันชุ่มฉ่ำมากไปแล้วพวกเนี้ยพอก่อนพอก่อน <laughs>